แต่ผมบอกเลยว่าใครที่ได้ไปถึงที่โอซาก้าจะ happy มากเพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีนะครับ
เราไม่ได้ทำผิดครับ
ผมต้องการคนที่แบบชัวร์ๆที่ผมติดต่อได้ไม่ใช่คำพูดลอยๆ
เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดความโกลาหลขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีประชาชนกว่า สองพัน คน รวมตัวกันเพราะมีปัญหาอะไรบางอย่าง เมื่อไปตรวจสอบจึงได้รู้ว่าพวกเขาถูกลอยแพจากความหวังที่จะได้ลัดฟ้าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ทุกคนล้วนเป็นสมาชิกบริษัทขายตรงอาหารเสริมบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้บริหารบริษัทแห่งนี้คือ สินแสโชกุล หรือนางสาวประสิทธิ์ อรินชลาพิษ
ผมบอกเลยว่าใครที่ได้ไปถึงที่โอซาก้าจะ happy มากเพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีนะครับ
ที่ผ่านมามีการโฆษณาว่า หากสมัครสมาชิกด้วยเงิน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ก็จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อขุดคุ้ยประวัตินางสาวพสิทธิ์ พบโปรไฟล์ไม่ธรรมดา มีคดีติดตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกจับมาแล้ว หก คดี มี สาม หมายจับ ทุกคดีล้วนเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง มิหนำซ้ำ ยังเคยเปลี่ยนชื่อ นามสกุล มาแล้วนับสิบครั้ง และยังเปลี่ยนชื่อบริษัทมาแล้ว เจ็ด ครั้ง
โอซาก้ารอบก่อนก็ห้าร้อยบาทพาไปไหมไปคำว่าห้าร้อยบาทคือการเป็นสมาชิก
สินแสโชกุลเคยอ้างตัวว่าเป็นหมอดู ไปดูหมอให้เศรษฐีฮ่องกงรายหนึ่งที่กำลังจะล้มละลาย และมีการปรับฮวงจุ้ยให้จนสำเร็จ ส่วนวิธีการที่ใช้หลอกลวงคนนั้น จะพยายามปั้นโปรไฟล์ให้สวยหรู จากนั้นอัดคลิปตัวเองลงสื่อว่าได้ไปเที่ยว ที่เช่าเครื่องบินเจ็ตไปที่ต่างๆ หรือพาไปเที่ยวญี่ปุ่น ฮ่องกง โดยจะล่อลวงให้คนมาสมัครซื้อของ แต่กลับไม่มีบัตรสมาชิกอะไรให้เลย ตรงนี้เองที่ดูไม่ชอบมาพากล หลังเกิดเรื่องที่สนามบิน ทำให้มีผู้เสียหายแห่ไปแจ้งความเอาผิด บริษัทขายตรงดังกล่าว รวมไปถึงเอาผิด สินแสโชกุล แค่วันเดียว ตำรวจกองปราบก็ร่วมกับตำรวจท้องที่จังหวัดระนอง ตามจับสินแสโชกุลได้ พร้อมกับพวกและคนสนิท
เราไม่ได้ทำผิดครับ เราทำบริษัทที่เราขายสินค้าออนไลน์ แต่ว่าเรามีจัดโปรโมชั่นมาหลายโปรโมชั่น ซึ่งโปรโมชั่นหนึ่งในโปรโมชั่นที่ทำให้คนเกิดความสนใจก็คือการพาคนไปเที่ยว แต่พอมารอบนี้เนี่ย คืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยมีการโปรโมทในเรื่องของการขายทริปทัวร์หรือว่าโปรโมทในเรื่องของว่าเข้ามาซื้อทัวร์ถูกๆฟรีๆคือผมจะบอกตลอดว่าเราขายสินค้าและคุณต้องเข้ามาซื้อสินค้าตามคุณสมบัติของเราเราจะพาไปเที่ยว
ผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคนที่มาร้องกองปราบเนี่ยเงินทั้งหมดอยู่กับตัวคุณไหม
ไม่อยู่ครับ
สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สินแสโชกุนให้การรับสารภาพ โดยให้ลงทุนสมัครค่าสมาชิก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แบ่งเป็นสมาชิกสองบริษัท แต่หากอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องอัปเกรด ต้องจ่ายเพิ่มอีกกว่า แปดพัน บาท หากหาสมาชิกเพิ่มได้จะให้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท โดยทรัพย์สินที่ได้ ส่วนหนึ่งได้พาไปเที่ยวจริง อีกส่วนเอาไปซื้อรถหรูสี่คันคอนโดราคากว่า สอง ล้าน สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กองปราบนำกำลังเข้าตรวจสอบบริษัทของสินแสโชกุน พร้อมอายัดทรัพย์สินเกือบ สิบห้า ล้าน โดยแบ่งเป็นเงินสดกว่า สามล้านสองแสนบาท ที่เหลือเป็นรถหรูและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการ มีความเห็นสั่งฟ้องสินแสโชกุนกับพวกในหลายข้อหา หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง ดำเนินคดีกับบริษัทของนางสาวพสิทธิ์ หรือสินแสโชกุน รวมถึงกรรมการบริษัท ฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และซ่องโจร กระทั่ง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลพิพากษาสั่งปรับจำเลยที่หนึ่ง คือบริษัทของสินแสโชกุน เป็นเงิน สี่ร้อยสามสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นบาท สั่งให้ริบสินค้าของกลาง นอกจากนี้ยังได้สั่งลงโทษจำคุก สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี จำเลยที่สอง คือ สินแสโชกุน จำเลยที่ห้า เลขานุการ และจำเลยที่แปด ผู้ดูแลด้านการเงิน จากความผิด แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กระทง แต่ตามกฎหมายให้ลงโทษได้สูงสุด ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตาม คดีนี้ถือว่ายังไม่สิ้นสุด เพราะมีจำเลยบางคนยังต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์